สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม HasawaPNG วันนี้ผมก็มี deck มาขายเช่นเคย และเราก็ยังอยู่กับ Speed ที่ผมเป็นการ์ดใหม่ๆที่เงื่อนไขจุกจิกแต่ทุกคนก็มองว่าเล่นยากกันนะ ก็เหมือนวิแคนนั่นแหละที่เราต้องเล่นใช้ Energy ให้หมดทุก turn นะ ถ้าเราทำเงื่อนไขได้เนี่ยเขาก็เป็นการ์ดที่เก่งกันทั้งคู่ทั้งสองใบทั้ง Speed ทั้งวิแคนแต่ถ้าทำเงื่อนไขไม่ได้เนี่ยวิแคนคือแตกไปเลยแต่ Speed เนี่ย ก็ยังพอจะมีภาพอยู่ ซึ่งวันนี้ครับ Speed มาในกับ deck Ultron Sandman นั่นเอง จะเป็นยังไงก็แนะนำการ์ดกันทีละใบเลยนะครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ของผมและต้องการสนับสนุน คุณสามารถส่ง Super Thanks หรือว่ากดสมัคร member มาเป็นชาวกวินกันได้ เมื่อคุณเข้ามาเป็นชาวกวินกันแล้ว คุณก็จะมีไข่ และเมื่อเวลาผ่านไป ไข่ของคุณก็จะฟักออกมาเป็นเพนกวินตัวน้อยสุดน่ารัก ขอบคุณ member และผู้ชมทุกท่านครับผม ใบแรกครับผมเป็นเนบูล่าเป็น drop หนึ่งที่เล่นต้นเกมได้ดีโตได้เรื่อยๆบังคับให้อีกฝ่ายเล่นที่เลนของเนบูล่าเนาะก็เป็นหวังให้เขาโตเรื่อยๆแหละเป็น drop หนึ่งที่เล่นแบบไม่คิดอะไรมาก ต่อมาเป็นแฮมครับหน้าที่คือลงไปป่วนอีกฝ่ายได้หนึ่งทีแล้วก็เป็น drop หนึ่งที่เอามาเคลียร์ energy turn แรกนั่นแหละครับทำให้เราติดความสามารถของ Speed ได้ง่ายขึ้นนะ แถมถ้าจะไปแฮมทุบสวยๆเนี่ยคือสบายเลย แบบทุบใบ key อีกฝ่ายอะไรอย่างนี้ ต่อมาเจฟครับผมเป็น drop 2ที่เก่งที่สุดในจักรวาลนะผมเล่น turn 2นะครับผมสามารถลงตรงไหนก็ได้แล้วก็ย้ายได้หนึ่งรอบ ก็เอาไว้เล่นใน location ที่เราไม่สามารถเล่นไปได้ หรือสามารถเล่น turn ที่เราลง Sandman ไปเนี่ยเล่นการ์ดอย่างเจฟได้ด้วยนะไม่ติด Sandman นะครับ ต่อมาคาซันด้าโนวาครับผมใส่มาเพราะว่าอาริเชมมันเก่งอยู่ครับผมใส่มาเป็น tech card กันอาริเชมแค่นั้นเลย ต่อมา Speed ครับผมก็เป็นการ์ดใบใหม่นะ ก็ความเก่งเขาคือเขาเป็น drop 3ที่สามารถมี power สูงสุดได้ถึง9ถึง10 เลยนะ ถ้ามีลิมโบ ก็เป็น power ที่ค่อนข้างดูดี ถ้าเราจ่าย3นะ ต้องดูนะว่าเราทำเงื่อนไขได้แรงแค่ไหน 38 39นี่ก็คือ ผมว่าแรงคุ้มค่าแล้ว ต้องดูกันว่าจัด deck เหมาะกับเขาหรือยังนะ ต่อมาน็อกเทิร์นก็เป็น good card ใบหนึ่งนะ เอามาย้ายได้มาเปลี่ยน location ได้นะครับผม ต่อมา Copycat ผมเป็น good card เหมือนทางด้านน็อกเทิร์นเลย เอามา copy การ์ดทั้ง bottom deck ฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ขโมยเทคมา อีกฝ่ายเสียใบ key ไปเราก็รู้ก่อนอะไรแบบนี้นั่นเอง ต่อมาแคป Marvel ผมเอามาใส่เพราะว่า turn 6เนี่ยเรามี play speed 2 play คือ Ultron กับเรดฮักใช่ไหมถ้ากรณี turn 5เล่น Sandman เนี่ย turn 4กับ Marvel เนี่ย turn 6เราจะเล่นการ์ดได้แค่ใบเดียว ถ้าเราไม่มี Ultron เนี่ยเราเล่นเรดฮักแค่ใบเดียวแคป Marvel จะสามารถบินย้ายไปช่วย power ที่เราเล่นไม่ได้ได้ไงเพราะว่า Sandman เนี่ยต่างฝ่ายเล่นเล่นแค่หนึ่งใบ อีกฝ่ายก็ต้องคิดแล้วว่าแคป Marvel เราจะบินออกไหมนะครับ ต่อมาครอครับผมก็เอามาเติม power ให้ location ข้างๆนะ value เขาเยอะมากคือจ่าย 5 ได้ 12 power เลยทั้งจากตัวเองแล้วก็จากต่อเนื่อง ก็ดีเป็นการที่กระจาย power 2เลนได้ดีนะครับ ต่อมาก็เป็น Sandman นะผมเปิดตัวเนี่ยทั้งสองฝ่ายลงการ์ดได้แค่1ใบใน turn หน้า ก็จะดีมากๆถ้าเราเล่น Ultron เป็น play ปิดเพราะว่า Ultron เนี่ยเติม power ได้ทั้ง3เลนเลยนะ1 2 3นะก็สวยๆเลยชนะได้ไม่ยากถ้าเรามี Sandman Ultron นะฮะ ใบต่อมาเป็น Ultron ที่ผมเอามาเติมโดนใน role อื่นนะก็โดนใบละ2ครับ buff ตั้งแต่ buff มาเขาก็มีที่อยู่แล้วนะเก่งมากๆครับ value สูงสุดๆใบสุดท้ายผมเป็นใบใหญ่ปิดเกมอย่าง Red Hulk นั่นเองเพราะว่าเป็น drop 6นี่มี power สูงสุดแล้วนะถ้านับถึงความเล่นง่ายนะเป็น10 13 16 19อะไรก็ว่าไปแล้วแต่ฝ่ายตรงข้ามว่าใช้ energy หมดหรือไม่นั่นเอง เอาละครับผมก่อนที่ทุกคนจะไปรับชม gameplay กันรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับเมื่อลงไปกดกันแล้วก็ไปรับชม gameplay กันได้เลย มาครับผมดูกันในเกมนี้ครับเปิดมา location แรกในแอสการ์ด แล้วก็ไปแค่เราไปก๊อปปี้ Moon Knight มาคิดว่าคงไม่ได้เล่นไหม ผมนิวล่าก่อนแล้วกัน เพื่อบังคับให้เขาเล่นที่แอสการ์ด ฮะ เป็น The Hood ที่มี Moon Knight deck เหรอ deck อะไร deck เบลจัง มิวไม่รู้ ผมแฮมขวาแล้วกัน ทุบพ็อกซิมาไปสวยครับ เดอะฮาครับ ให้ไปแองเจล่าโหมาช้าไว้เธอหนึ่งนะ น็อก turn ทุกกรณีครับเราไม่อยากเล่น Moon Knight นะไม่งั้นเดี๋ยวดิส Ultron กับกัปตัน Marvel ของเราแน่นอน อากาศเราไม่หวังชนะอยู่แล้วนะถ้าเขาเปิด Demon กลางเอ้ย Demon มาอย่างนี้นะ ชนะยากอยู่ แฮมทุกแคป Marvel ครับเรียบร้อย ซึมเป็นซ่วมเลย ผมก็ต้องเล่นแคป Marvel อยู่ดีอะเล่นหมูดูดีเออ ไม่ใช่แคป Marvel แต่อย่างใด แล้วเขาบ็อกซิมาไง7 power ไง ไม่เป็นไร Sandman ลุย จริงแกเซนทัลลงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Ultron ไหมอะ เล่นลงครอดีสุดครับที่แกนเซนทรัล เพราะลง Ultron ในทางขวาแล้วอุดโดนอุดไปเลยอะ เป็นคล็อกครับ
ฉันเจอหินละ
แล้วก็ล็อกสไลด์ แล้วเขาโดน Sandman ไปอู้ครอสสวยมาก ออสลอด
เตรียมใจไว้ให้ดี
เพลย์ผมอยากเล่น Ultron อยู่แล้วนะ โอเคต้องยอมถอย GG ครับ
ชัยชนะ
มากันที่เกมนี้ครับผม เจอเป็น location แรกครับ Savage Land โอ้โห ถ้าเรามี Patriot ใน deck ก็จะเก่งหน่อยเนี่ย Red Hulk เหมือนกันด้วย โอเค ตรงกลางครับเป็น Sinister London ครับ และ Copycat เราขโมยเป็นเนบูล่า ผมไม่น่าจะเจี๊ยบกลางปะ กลางน่าจะเป็น3 4 5 6 มากกว่า เจ็บซ้ายแล้วกัน turn 3คาสนาโนวาครับเป็นอะไรที่ดี The Nexus oh my god คาสนาออกขวาได้ไหม แบบตัวใหญ่ๆเลยอะไรอย่างนี้ เป็นไปได้หรือเปล่า ไปครับ เบิ่ม ออกขวา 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 สวย อีกฝ่ายก็คาสนาเหมือนกัน ออกซ้าย ของเขาออกซ้าย นี่ไง อย่างแม่น โอเค กรณีนี้เล่นเนบูล่ากับ Speed ครับ จัดไป Speed ออกขวาแน่นอน เราจะแพ้แค่ชางชีเท่านั้นแหละ หวังว่าจะไม่โดนชางชีนะ สาธุ99 Speed เราเป็น Red Hulk น่าจะคุ้มค่ามากกว่านะครับ 16 power ยังไงก็เก่งนะ ถ้า top deck เป็น Sandman จะดีมากเพราะว่าเล่น 5 Energy ตาม curve ได้เป๊ะๆนะฮะ อย่างน้อยเป็นครอก็ได้ อย่างน้อยใช้ Energy ให้หมด ครออย่างไม่ได้บวกกลางพิงขวา อะไรอย่างนี้ ยังไงดีพี่ เล่น play เดียวกันไหมเอาเขาเล่นขวาหนึ่งใบครับ เป็นน็อกอ๋อ รอเปลี่ยน The Nexus ได้ดีอย่างนี้ โอเค เราใช้จี้จนหมดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันก็มี play เดียวคือ Copycat กลางนี่แหละ เดี๋ยวเราปิดด้วย Red Hulk เขาดูทรงเป็น deck ซูนะ เพราะฉะนั้นคิดว่าไม่น่าจะ มีชางชีหรือเปล่า ไป Red Hulk ทำหน้าที่ คิดว่าน่าจะชิวนะครับ Speed 7 power แล้วเขาเปลี่ยน Nexus อยู่แล้วอะผมมั่นใจ แต่ผม power เยอะกว่านะ ยังไง เรียบร้อยไม่ไหวกับเราครับผมเกมนี้ Speed เอาให้ GG ครับ
ชัยชนะ
มาดูกันในเกมนี้ครับเปิดมา location แรกเป็นห้องนิรภัยเปิดไปเลยสไปเดอร์แฮม turn 2ไม่มีของเล่นนะดิ ทุบโมดอกสวยเลยครับ ซับเทอร์เรเนียไม่นะโอเคน้องเจฟมาได้ทันเวลาพอดียังกับรู้ใจเล่นไปเลยที่ห้องนิรภัยเหมือนเดิม turn หน้ามี Nocturne นะ turn 4เดี๋ยวค่อยว่ากันเรามีเวลาจั่วนะ ราวันน่าด้วยเหรอ ว้าว บิ๊กเฮาส์ครับ turn นี้ Nocturne อยู่แล้วจัดไป เป็นดาร์เคน มีโมดอกราวันน่าดาร์เคนแพ็กเกจ discard 2ใบแต่ราวันน่าเล่นกับใครไม่รู้ แล้วเหมือนมือเราจะดีมากครับตาม curve แบบเป๊ะๆเลย turn 5เหมือนเราควรเล่นเป็นครอมากกว่านะดูจาก play แล้ว เพราะว่า เราไม่มี Ultron ทางขวาเล่นใบใหญ่ไม่ได้ มอเบียสและคิวมองเกอร์ครับปาดดอกหนึ่ง
การบัลลังก์
ทำไมเขาไม่รอใช้ปาดดาเคนหรือว่ารอจั่วเอ้ย รอ discard เอาใช่ไหม กรณีนี้เนี่ยเราควรเล่นครอมากกว่านะ เพราะถ้าทางซ้ายแพ้เดี๋ยวเราเอากัปตัน Marvel บินเข้ามา ทางขวาอาจจะไม่สู้ดูก่อนแล้วกัน เป็นโมดอกนั่นแหละ ได้เข้ามีกี่ใบมี7ใบเพราะว่ามีหินเข้าไปด้วย ถ้าเราเล่น play นี้ ผมว่าเขาเติม power ทางซ้ายไม่ได้เว้ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางซ้ายเราตามอยู่2หมู่เราก็ย้ายเจฟออกมาไม่ได้เนาะ เพราะทางซ้ายเราตาม2ถ้าเราย้ายเจฟออกมาแล้วกัปตัน Marvel บินเข้าไปมันก็จะเสมอกันอยู่ดี คาซันด้าเรา7 power เนวล่า1เป็น8เราเติมไปแค่8 power จะนำดาเคนได้ไหมอะ ตรงกลางเรามีแค่8นะตอนนี้ แคป Marvel ต้องไม่อยู่กลางอยู่แล้วอะ ไปอยากรู้ไปดู ถ้า Speed มาจะง่ายหน่อยแต่ Speed ไม่มาดิ เป็นหิน1เลดี้ซิป2และเบรด3มุตมาศาชาโดนดิสเข้ามาแต่ไม่เป็นผลครับกัปตัน Marvel บินเข้าซ้ายชนะเกมนี้มันได้2 location GG ครับ
ชัยชนะ
มาครับผมเข้าสู่เกมนี้กันเลยครับเปิดมา location แรกเป็นเลเฮลลาสครับไม่เรียงเลยที่จะเล่นสไปเดอร์แฮมนะ คุ้มอยู่แล้วครับทุบ Collector ไปสวยเลย turn 2เขาไม่มีของเล่นแล้ว มีแค่หมู โอเคเราผ่าน turn 3 Speed เอ้ย turn 3คาซันด้าก่อน แน่ๆคาซันด้าก่อนแน่ๆ เขาเป็นแค่ได้อโพ ก็ดีนะอย่างน้อยเรารู้ว่าเขาไม่มี Collector ไม่มีอโพแล้ว เพราะว่าหลักเขาน่าจะเป็นมอร์เบียสแล้วตอนนี้ แกมบิดครับยิงไปที่แฮมได้ปะล่ะ โอ้โหแล้วแม่นซะด้วยไง มาแม่นแล้วพี่ ควรจะเป็น Speed นะ แล้ว turn 5ผม Sandman turn 6ผมเอาตอน หรือควรจะเป็น Copycat เจฟวะ มันแต่ขอแค่อย่างเดียวคือแกเซนทรัลอ่ะอย่าเพิ่งลงเอาตอนนะ1 ใน 4ที่จะลงเอาตอนนะซึ่งไม่น่าใช่มั้ง ใช่ไหมล่ะ เบลดครับดิสเฮลิแคริเออร์ไป อย่างนี้มือเขามีอะไรเราอ่านไม่ออกละ คอนลิวิงครับตัดแบ็กไนท์ และหมู และแกเซนทรัลดึงเจฟไปโอเคคุยกันได้ อย่างนี้คุยกันได้ ถ้าผมเอาทอน ตรงกลางผมจะเป็นเท่าไหร่ ก่อนเอาตอนโดนใบละ2เลโฮลาสบวกอีกใบละ2ใบละ4 4 4 16นะ เพลเราควรจะเอาตอนอยู่แล้ว ผมย้ายแบบนี้ดีกว่า อ่ะ ให้ทางซ้ายแรงขึ้นนะแฮมมัน power 1อาจจะไม่ไหว ยังไงดี นั้นโดน Mockingbird 17เอาตอนเรา8ไปที่12ครับทางซ้ายโดนเป็นฝูง เรียบร้อยเกมนี้ชนะมาได้แล้วอุยคูล่าเกือบลืมแหมภาคไปแล้วแต่ดิสบักกี้บานโถ GG ครับ
ชัยชนะ
มากันในเกมนี้ครับผมเปิดมา location แรกซาเวนแลนด์โอ้ my god ไม่มีที่เล่นกันแล้วมั้ง ตรงกลางเป็นเซ็นทรัลพาร์คไป ทางขวาเป็นเกาะมอนเตอร์ไปฮะ เขาเล่นซ้ายนะเปิดมาเป็นซันสปอร์ตเพราะว่าตัวเองเป็นอาริเชม ทุบเป็นไอออนฟิสไปไม่ช่วยเท่าไหร่ไอออนฟิสไม่ได้เก่งขนาดนั้น เลเฮลลาสโอเคไม่แย่ ผมเจ็บซ้ายนะครับเผื่อโดนอุด เราอีกฝ่ายเป็นอาริเชมเราอ่านไม่ออกเลยอะ อาริเชมเสกไวเปอร์อะไรงี้เราซึมเลย ทางขวาครับเวทเวิล
โอ้โห ดินแดนแห่งนี้เปลี่ยนแปลงและแปรผันอยู่เสมอ
โอเค โอเคก็แย่แล้ว จั่วการ์ด2ใบจาก deck ฝ่ายตรงข้าม เราก็โลกิไหมอะ โลกิอยู่แล้วดิ เน็ตเวิลด์รีเวิร์กมาเลยครับ เป็นจั่วการ์ด2ใบจาก deck ฝ่ายตรงข้ามเลยแค่นั้น ก็ไปแคทได้อะไรอะได้คาสันด้าแล้วเราเพิ่งโลกิไปอะนะ เหลือจะถือ ตัวนี้เหรอ จริง Speed ดูดีกว่านีมอนะเพราะ Speed โตได้นีมอมันต้องอยู่คนเดียวซึ่ง ไม่มี turn ให้อยู่คนเดียวแล้ว ข้างขวาเนี่ยเราโดน Copycat ที่เป็นคาซันด้าเนี่ยคือซึมจัดเลย เขาดวงดีเกินไปป่าวะ บ้าบอ แดร์เดวิลครับแล้วก็เนบูล่า อือฮึ มาเปิดหลัง จริงๆผมอยากเล่นชางชีนะ ชางชีไปเลยแต่เขาเปิดก่อนและเขามีแดร์เดวิล ผมไม่รู้ว่าเขามีอาร์เมอร์หรือคอสโมไหมอะ เราเล่นแค่ครอ ผมว่า เตะไปเลยดูดีกว่าทุกกรณีนะ แล้ว play ปิดเราเป็นเอาตอนซ้ายได้ย้ายเจ็บขวาตรงกลาง drop หนึ่งอะไรอย่างนี้ เราเตะไปเลยถ้าเตะไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ผมว่าไม่ใช่ครออะ อะไรออดวะ โอเค การเตะก็กันไปเลยนะฮะ เราเอาตอนอยู่แล้วอะ เอาตอนตรงไหนนั่นคือคำถาม ควรจะเป็นเอาตอนกลางนะ แต่เขาเป็น อาริเชมเราอ่านไม่ออกอยู่แล้วใครจะมานั่งอ่านอาริเชมถูกไหม เราก็มีแต่ต้องไปดู แล้วเป็นนิฟูรี่ครับ
ผมยังคงเชื่อมั่นในฮีโร่
กับ เซเบอร์ทูธ ไม่มีเชือกชักใจฆ่าแล้วเรียบร้อยชนะโพลีเฮลลาจริงๆเกมนี้ GG ครับ
ชัยชนะ